ดูหอยอ่ะ
เนี่ย
พาคุณเล่าไป เนี่ยสาร น้ำมันลงไงแก มีแต่ตม
ไม่มีเลยมีแต่โคลน
น้ำลง
ไปทำไมล่ะ
เนี่ยไม่เดินก็ไปนี่ก็ได้นี่
บิน
ต้องอารมณ์ตลาดนัดมาเลยนะแล้วก็เดินถือ
อืม
อ๋อเขาถึงมีจักรยานให้เช่าไงโบนัส
ขี่ไปไหน
ก็นู่นไง สวยเนี่ย ถ้ามีน้ำทะเลคงสวย
อย่ามาถ่าย
รู้แล้วใครจะเดินวะเนี่ย
ดูอะไรแคน
หนูเห็นทะเลไหม
เดี๋ยวมาดูเนี่ย
เห็นทะเลไหม
ใช่ น้ำมันลง
หนูเห็นปะการังไหม
หัวส่วน คนเลี้ยงหอยแมงภู่ว่าอย่างนี้
โอ้จะใครจะเดินไหวไหมเนี่ยไกลขนาดนี้
มันขี่จักรยานเอามัน
สุดลูกหูลูกตาเลย
เช่าจักรยาน
เออ ไหนหนูเห็นทะเลไหม
แต่ว่าท้องฟ้าสวย
ไปถ่ายตรงป้ายหน่อยไปไหนปลาโลมาหน่อยไป
หน้ามาแกหันหน้ามา
โลมาก็ต้องนั่งเรือไป
แกหันหน้ามา แกน เกมมาดูทะเล เกมมาดูโคลน
สะพานแดงพันท้ายนรสิงห์
เฮ้ย
สมุทรสาคร
โอ้มีหอยแค่นั้นไหน
ใครก็จะไปเดินไหมเนาะไกลขนาดนี้ แต่ก็ถ่ายรูปเอาวิวสะพานไง
ตอนนั้นยังมีน้ำอยู่
ไปไหนล่ะ
น่าไปถ่ายตรงปลาโลมาไปรูปปลาโลมารูปปู
ไม่มีสักตัว
ไปเดินไปสักหน่อย เดินไปดูบรรยากาศสักหน่อย ปลาอะไร
เห็นหรือยังเห็นปลาโลมาหรือยัง
ไหน ตรงไหน
มานี่ดิ หลับตาดิ
ลมดีจังเลย เหนียวเนาะมันก็แค่นี้แหละ
เออ มันเหนียวเหนียว
ก็แค่นี้แหละ
แค่ย่างไปเบิ่ง
อืม เดินเล่นๆซะหน่อย เดินไม่
ปลาดาวสิ
นู่นปูพ่ออุ้มเขาดูปูหน่อย
ไหน
นู่นนู่น เห็นไหม
ไม่เห็น
นั่นในเสาอ่ะ
อ๋อเออ
มีปลาตีนอุ้ยนะปลาตีน
ไหน
เหมือนปูไต่อยู่นะ
นู่นนะ เห็นไหม
สีเหลืองน่ะ
อุ้มน้องดูหน่อย นั่นนะที่มันคานอยู่นะ
เนี่ยที่แรก นี่
อืม
เนี่ยเขาก็มีข้าว
บุญเห็นยัง นั่นน่ะ
บรรยากาศไม่ได้เลยน้ำลด
เอออะไรกระดิกด่างแล้ว เห็นป่ะลูก
สะพานแดง เราบอกเขาจะถ่ายรูปป้าย
เห็นยังเห็นยัง เห็นไหมที่เขากระดึบกระดึบอ่ะ เห็นยัง
จีนเนี่ย
คืออะไรอ่ะ
เห็นยังเห็นยัง เห็นปลาตีนหรือยัง
แม่แม่
มาเนี่ยเขาเรียก
แม่ แม่เพิ่งจับ
มาจับมือน่ะเห็นหรือยังอ่ะ
เป็นลูกงู
นู่นนู่นนู่นเขาอยู่ตรงนู้นนะเห็นปลาไหมน่ะเห็นไหม
ถ้าท้องฟ้าสวยธรรมนัส
นั่นน่ะเห็นไหมเห็นยังเห็นยัง สีขาวๆเห็นยังเห็นยังเห็นยัง เห็นยังเห็นยังนั่นน่ะเขาจับอะไรกินอยู่นั่น
ไหนจะ
นั่นนั่นนั่น
น่ะ
เห็นนั่นไง
นั่นแหละมา
พี่โบนัสอยู่ไหนอ่ะ
นี่พี่มนัสอยู่นี่
นู่นอยู่นู่น
พี่โบนัสดูปู พี่โบนัส พี่โบนัสมาดูปู
เยอะเลย
ดูนั่นสิปู แม่ดู
ค่ะ
แม่เห็น
มา
ลูกก็มี
รู้ยังมาดูอะไร
ดูปูใช่ไหม
อยากดู
นู่นน้ำทะเล
ไปดูข้างนี้ดีกว่า เฮ้ยข้างนี้ก็มีดูสิ
หลายตัวไหม
เห็นไหม
ไหนตรงไหน
นั่นน่ะ
ตัวเล็กหรือตัวใหญ่
ตัวเล็ก
เออ
ปลาตีนตัวเดียว
วันนั้น มากินข้าวอยู่นี่เหรอรอบนั้นนะ
ถ้าล่วงลงไปทำไงแกอย่าเดินมั่วค่ะ
ขี้ตมหัวเขานั่นแหละ
ตัวนี้มีไหมนะ เฮ้ยตัวนี้ก็มีมาดูสิ
ไหน
นี่มีสอน พ่อดูมีปูเยอะเลย
เหรอ
ค่ะ ทำไมมีปูเยอะจัง นู่นก็มีอีก
แค่นี้ดิ แกนอยากเบิ่งอยู่
มีอะไรบ้างก็มีแค่นี้
มีแค่นี้แหละ
ก็เดินเล่นๆถ้าเกิดมันมีน้ำก็จะสวยอยู่
น้ำทะเลทำไมมันลงหมด
ปูเยอะเลย
ก็มีน้ำมัน
น้ำมันแห้งมันก็เลยดู
แกนดูน้ำทะเลแห้งหมดเลยอ่ะ
โอเค ต้องไกล
แล้วมันจะขึ้นมาถึงนี่ไหม
นี่ก็มีอีก หันไปดูสิ
ไหน
เนี่ย
โอเคกบเหรอ
ปู
เออ
นั่นก็มี
เยอะเลย
เก็บเลยไปลงไปเก็บมาให้ป้าเลย
แม่ มันไม่มีทางเลย
แกนกล้าลงไหม
แม่กล้ามันกลัวหนี
เอามาใส่ส้มตำกินอร่อย
อุ้ยพ่อดูเรือสิ
ไหน
นั่นน่ะ
ไหนเรือไม่มีเรือ
ว้าว
นั่นน่ะ
ว้าว
ใช่เหรอดูดีๆ ไม่ใช่เรือนั่นน่ะ
นี่คือกระเป๋ามือ
ปลา เขาเรียกปลาตีน
ดูเย็นนะ
มันมีตีนมีเท้าอ่ะปลา
นั่นก็มีอีก
เดินไหมเนี่ยจะไปต่อไหมเนี่ย ไม่ต้องแปลงเนาะมันไม่มีน้ำ
ปูตีน
มันก็มีแค่นี้แหละ
ย่างไปกันจะสิ
เออ
พ่อตามมานี่
จ๋า
ตามมา
อะ ไปหาอะไรกินดีกว่า หากินกาแฟต่อ
พ่อดูปูตัวใหญ่
ไหน
นั่นนั่นนั่น
ว้าว
พ่อตาม
ลมแรงไหม หนูไม่ร้อนแดดเหรอ หนูพากแล้วสิ หนูมาเที่ยวไหนเนี่ย หนูมาเที่ยวดูอะไร ไปเดินไปหาแม่ไทยแม่ เออแม่ไทยอยู่ เอาไปซื้อน้ำกิน
เฮ้ยนั่นปู
ว้าวเยอะเลย ไปไป มาใครถึงแม่ไทยก่อนกัน <laughs> ระวังล้ม รองเท้าหนูดีๆเนี่ยมันหลุด รองเท้าหนู ไปเดิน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 ไปมันเลาะแต่
มาเร็วๆร้อน มานี่มา
แม่หนูยังไม่หิว
รู้อะไร
ยังไม่ หิว
กินอะไรเนี่ย
ไปกลับแล้วปะ
ขึ้นรถ
กินไปดูเดี๋ยวแม่ดูดาบูบูไปดูดาบูบูกัน
ไป
อยากดื้อ
บอกพ่อสิ
หนูอยากเที่ยว
สีม่วงนี่ลูกสีม่วงรูป
รอตัวไหน
40 ตัวนี้20จ้ะ
หัวใจอ่ะ
ไหน
ม่วงรูปหัวใจตรงกลางอะค่ะไม่ข้างล่าง
นี่นะ
ได้ค่ะนี่ตัวนี้
นี่
สีม่วงสวยไหม
ตัวนี้เอาตัวนี้นะ
สวยไหมอ่ะ อ่ะตังค่าหนู
ถ้าสาวที่เอาลาบูบูมาเยอะๆเด็ดๆหาไม่ได้
อย่าลืมมาหานะ
แล้วต้องซื้อตุ๊กตาตุ๊กตาเลอะนะคะอร่อย มันชอบ
มากันจ่ายตังค์
อย่าลืมมาหาเรานะ
ว้าวพวกกุญแจเราบูว้าว
เอาลูก
หาที่แค่ไหน
ไหนมาโชว์หน่อย
ไปให้ลุงแพทดูปะ
เอามาโชว์หน่อย
เอามาไม่ถุงมาให้แม่มา
มาโชว์กล้องหน่อย <laughs> ได้ลาบูบูด้วย
มันหอมนะคะตัวน้องหอม
เหรอ เป็นตุ๊กตาน้ำหอม
มาเร็วๆ
ลงแพทไปทางโน้นอ่ะ ไหนลาบูบู
นี่
เอากะปิไหมอ่ะอยากได้
เอาปะล่ะ เอาก็ซื้อเอาดิ
อันนี้เขาไปแบ่งได้2 ถุง